ลองจินตนาการดูว่าชีวิตของแอร์โฮสเตสผู้มากประสบการณ์ที่เคยบินข้ามทวีปนับร้อยครั้งแต่กลับต้องหยุดนิ่งด้วยน้ำตาเพียงเพราะได้พบแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งที่สนามบินในประเทศไทยเรื่องราวเล็กๆที่ใครอาจมองข้ามแต่กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในหัวใจของเธอ ทันทีที่เครื่องบินโดยสารจากรัสเซียลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิบรรยากาศเต็มไปด้วยผู้โดยสารที่ต่างกำลังเร่งรีบเดินออกจากเกตแต่สำหรับแอร์โฮสเตสรัสเซียผู้มีประสบการณ์การบินมาแล้วหลายสิบปีทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกเพราะนี่คือการมาเยือนประเทศไทยครั้งแรกของเธอดินแดนที่เธอเคยได้ยินเพียงเรื่องเล่าภาพถ่ายและเสียงเพลงจากเพื่อนร่วมงานแต่ไม่เคยได้สัมผัสด้วยตาตนเอง เมื่อเดินผ่านโถงผู้โดยสารขาเข้าเธอสังเกตเห็นแม่บ้านไทยคนหนึ่งในชุดยูนิฟอร์มสีน้ำเงินกำลังทำความสะอาดพื้นด้วยความตั้งใจมือของแม่บ้านนั้นหยาบกร้านแต่ใบหน้ายังคงมีรอยยิ้มอ่อนโยนราวกับคนที่ไม่เคยย่อท้อความเรียบง่ายและความจริงใจที่ฉายออกมาจากดวงตาของแม่บ้านทำให้หัวใจของแอร์โฮสเตสรัสเซียสั่นสะเทือนเธอหยุดเดินหันไปยกมือไหว้อย่างเก้ๆกังๆตามวัฒนธรรมไทยที่เธอเคยศึกษามาบ้าง แม่บ้านไทยยิ้มกว้างและยกมือไหว้ตอบกลับอย่างอบอุ่นรอยยิ้มนั้นเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมสองประเทศเข้าด้วยกันในพริบตาเดียวแอร์โฮสเตสผู้ผ่านพบผู้คนมาแล้วทั่วโลกกลับรู้สึกว่าความจริงใจเล็กๆตรงหน้านี้ยิ่งใหญ่กว่าการต้อนรับหรูหราใดๆน้ำตาแห่งความซาบซึ้งเอ่อคลอขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเธอรีบหันหน้าไปทางอื่นแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้ ในหัวใจของเธอผุดขึ้นคำถามมากมายทำไมภาพที่ดูธรรมดาอย่างแม่บ้านคนหนึ่งทำความสะอาดสนามบินจึงทำให้เธอรู้สึกถึงความงดงามของชีวิตได้ลึกซึ้งเช่นนี้เธอนึกถึงช่วงเวลาหลายปีในอาชีพที่ต้องแต่งหน้าทรงผมแป้และให้บริการผู้โดยสารบนฟ้าแต่กลับไม่เคยมีรอยยิ้มใดที่ทำให้เธอรู้สึกอิ่มเอมเท่ากับรอยยิ้มที่ได้รับในวันนี้เธอก้าวเข้าไปทักทายด้วยภาษาอังกฤษอย่างเรียบง่าย Hello How are you เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่แม่บ้านกลับพยักหน้าและตอบด้วยภาษาไทยสั้นๆว่าสบายดีค่ะถึงแม้แอร์โฮสเตสรัสเซียจะไม่เข้าใจทุกคำแต่เธอเข้าใจความหมายจากสายตาและรอยยิ้มที่เปล่งประกายออกมาความรู้สึกอ่อนโยนและการยอมรับที่ไม่ได้ใช้ถ้อยคำกลับทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆที่เธอเคยได้ยินบนโลกใบนี้บรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งเธอรู้สึกเหมือนได้เรียนรู้บางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าการท่องเที่ยวหรือการทำงานเธอได้เรียนรู้ว่าความเป็นมนุษย์ความเรียบง่ายและความจริงใจคือของขวัญที่สวยงามที่สุดที่ต่างชาติต่างภาษาสามารถมอบให้แก่กันได้ เธอยิ้มทั้งน้ำตาและเดินต่อไปตามทางในสนามบินแต่ความรู้สึกในใจกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกก้าวเต็มไปด้วยภาพของแม่บ้านที่ยังคงก้มหน้ากวาดพื้นด้วยความตั้งใจแอร์โฮสเตสรัสเซียรู้สึกว่าประสบการณ์การเดินทางครั้งนี้กำลังมอบบทเรียนที่มีค่ามากกว่าการท่องเที่ยวหรือการทำงานมันคือบทเรียนของหัวใจที่เตือนให้เธอเห็นถึงคุณค่าของความเรียบง่ายและความจริงใจที่บางครั้งผู้คนมักมองข้ามเธอหยุดยืนที่หน้ากระจกบานใหญ่ของสนามบินมองเห็นผู้โดยสารมากมายกำลังเดินสวนไปมาแต่สายตาของเธอกลับยังวงเวียนไปที่ภาพแม่บ้านไทยคนนั้นเธอเอื้อมมือไปแตะแก้มที่ยังมีร่องรอยน้ำตาแล้วหัวเราะออกมาเบาๆราวกับกำลังหัวเราะให้กับความอ่อนไหวของตนเองแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความสุขใจ ระหว่างที่เธอกำลังนั่งรอรถเพื่อไปโรงแรมภาพเหตุการณ์เล็กๆในสนามบินยังคงฉายชัดในหัวเธอเหมือนหนังที่เล่นซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่าเธอเริ่มคิดถึงชีวิตของแม่บ้านคนนั้นว่าเบื้องหลังรอยยิ้มจะมีเรื่องราวแบบใดอาจจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยยากอาจจะต้องทำงานหนักทุกวันแต่กลับยังมอบรอยยิ้มอันอ่อนโยนให้แก่คนแปลกหน้าได้อย่างง่ายดาย เธอนั่งพิงเบาะรถมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นถนนเมืองไทยที่เต็มไปด้วยแสงไฟและความคึกคักของผู้คนเธอเริ่มเข้าใจว่าประเทศนี้ไม่ใช่เพียงสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชายหาดและวัดวาแต่ยังมีหัวใจของผู้คนที่อบอุ่นและจริงใจที่สุดสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นที่สนามบินได้เปลี่ยนมุมมองของเธอไปตลอดกาลเธอหลับตาลงพร้อมรอยยิ้มบางเบาความรู้สึกเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดเส้นทางการบินหลายชั่วโมงค่อยๆเลือนหายไปถูกแทนที่ด้วยความอิ่มเอมใจและคำสัญญากับตนเองว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ช่วงเวลาเล็กๆแบบนี้ผ่านไปโดยไร้ค่าแต่จะเก็บมันไว้เป็นแรงบันดาลใจให้เธอใช้ชีวิตด้วยความจริงใจไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้เธอตื่นขึ้นมาในเช้าวันถัดไปพร้อมเสียงนกร้องและแสงแดดอ่อนที่ลอดผ่านม่านหน้าต่างของโรงแรมในกรุงเทพมหานครรัสเซียรู้สึกถึงความสดชื่นและความเบาสบายอย่างที่ไม่ได้สัมผัสมานานเธอเดินไปเปิดหน้าต่างมองเห็นถนนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาผู้คนเดินทางไปทำงานรถแท็กซี่สีสันสดใสเคลื่อนไปมาและเสียงหัวเราะจากร้านอาหารริมทางทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเด็กที่กำลังค้นพบโลกใหม่ เธอตัดสินใจออกไปเดินเล่นด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งไกด์ทัวร์เธออยากสัมผัสความเป็นไทยแท้จากวิถีชีวิตของผู้คนธรรมดาเธอเดินเข้าไปในตลาดเช้าได้กลิ่นหอมของอาหารทอดคละเคล้ากับกลิ่นผลไม้สดผู้ขายบางคนยื่นผลไม้มาให้ชิมพร้อมรอยยิ้มแม้จะไม่ได้สื่อสารด้วยภาษาเดียวกันแต่แววตาและท่าทางกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นเธอลองชิมมะม่วงสุกและหัวเราะออกมาเพราะมันหวานจนเกินกว่าที่เธอเคยลิ้มรสมาจากบ้านเกิดระหว่างทางเธอได้พบเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งกำลังช่วยกันถือกระเป๋าหนักของเพื่อนที่ขาพิการเธอหยุดมองอย่างเงียบๆหัวใจของเธออ่อนโยนลงอีกครั้งภาพของแม่บ้านที่สนามบินผุดขึ้นมาในความคิดและตอนนี้ภาพของเด็กๆเหล่านี้ซ้อนทับเข้ามาเธอเริ่มตระหนักว่าประเทศนี้สอนให้เธอเห็นคุณค่าของการช่วยเหลือกันและกันโดยไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนเธอเดินต่อไปจนถึงวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งบรรยากาศสงบเงียบเสียงสวดมนต์แผ่วเบาออยมากับสายลมเธอถอดรองเท้าเดินเข้าไปภายในวัดอย่างเกรงใจแล้วนั่งลงตรงมุมหนึ่งพระสงฆ์ชรามองมาที่เธอแล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนแม้จะไม่มีการสนทนาแต่เพียงแค่นั้นเธอก็รู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยความสงบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เมื่อกลับไปที่โรงแรมในตอนเย็นเธอนั่งเขียนบันทึกการเดินทางลงในสมุดเล่มเล็กทุกถ้อยคำที่เขียนเต็มไปด้วยความซาบซึ้งเธอเขียนถึงแม่บ้านที่สนามบินเขียนถึงเด็กนักเรียนในตลาดและเขียนถึงรอยยิ้มของผู้คนที่เธอพบเจอตลอดทั้งวันเธอเขียนว่าเธอไม่เคยคิดเลยว่าประเทศหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนมุมมองชีวิตของเธอได้อย่างรวดเร็วและลึกซึ้งเช่นนี้ เธอวางปากกาลงแล้วมองออกไปยังท้องฟ้ายามค่ำที่เต็มไปด้วยแสงไฟจากตึกสูงเธอรู้สึกเหมือนประเทศไทยกำลังค่อยๆสอนให้เธอกลับมารักความเป็นมนุษย์อีกครั้งเธอได้ค้นพบว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากสิ่งหรูหราหรือความสำเร็จใหญ่โตแต่บางครั้งมันอยู่ในรอยยิ้มเล็กๆในน้ำใจที่แบ่งปันกันและในสายตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ค่ำคืนผ่านไปอย่างสงบเธอเริ่มคุ้นชินกับอากาศอุ่นและบรรยากาศของเมืองไทยที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาในวันถัดมาเธอตัดสินใจนั่งรถออกไปนอกเมืองเพื่อสัมผัสวิถีชีวิตที่แตกต่างจากกรุงเทพมหานครรถบัสเคลื่อนไปตามถนนสายยาวที่สองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งนาและต้นตาลสูงเรียงรายภาพเหล่านี้ทำให้เธอคิดถึงบ้านเกิดของตนเองที่มีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่แต่ก็ยังแตกต่างกันด้วยกลิ่นอายและความรู้สึกเธอหยุดที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งมีตลาดนัดชุมชนผู้คนในหมู่บ้านยิ้มทักทายและบางคนก็ตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นเธอที่เป็นชาวต่างชาติแต่กลับไม่มีใครปฏิเสธที่จะช่วยเหลือพวกเขาพูดคุยกับเธอด้วยภาษาท้องถิ่นและท่าทางง่ายๆมีคุณยายคนหนึ่งยื่นข้าวเหนียวร้อนๆห่อใบตองมาให้พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นเธอรับไว้ด้วยความซาบซึ้งและพยายามกล่าวคำว่าขอบคุณคำที่เธอหัดพูดมาตั้งแต่คืนก่อนแม้ออกเสียงไม่ชัดแต่คุณยายก็หัวเราะเบาๆอย่างเอ็นดูเธอนั่งกินข้าวเหนียวกับไก่ย่างที่ซื้อมาจากตลาดริมถนนรสชาติเรียบง่ายแต่กลับทำให้เธอน้ำตาซึมอีกครั้งมันไม่ใช่เพียงอาหารแต่คือความรู้สึกที่ถูกห่อหุ้มด้วยน้ำใจของผู้คนที่ไม่มีแม้กระทั่งการคาดหวังสิ่งใดตอบแทนเธอเริ่มตระหนักว่าแท้จริงแล้วความสุขคือการได้รับและการให้ที่บริสุทธิ์โดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำใดๆหลังจากใช้เวลาหลายวันในประเทศไทยเธอได้เดินทางไปทั้งวัดโบราณริมแม่น้ำตลาดน้ำที่เต็มไปด้วยสีสันและหมู่บ้านชาวนาเล็กๆทุกที่ทุกแห่งต่างมอบเรื่องราวเล็กๆที่ทำให้หัวใจของเธออ่อนโยนลงเรื่อยๆเมื่อกลับมาที่โรงแรมในคืนสุดท้ายของการเดินทางเธอนั่งมองสมุดบันทึกที่ตอนนี้เต็มไปด้วยถ้อยคำและภาพวาดเล็กๆที่เธอวาดด้วยมือเพื่อเก็บความทรงจำเธอนึกถึงแม่บ้านที่สนามบินอีกครั้งภาพนั้นยังคงชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานและเธอเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในทริปครั้งนี้ล้วนเริ่มต้นจากรอยยิ้มเล็กๆที่สนามบินนั่นเองหากวันนั้นเธอไม่หยุดมองหากเธอไม่ยกมือไหว้ตอบกลับเธอคงไม่ได้รับบทเรียนสำคัญในชีวิตว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเดินทางรอบโลกหรือการรับใช้ผู้โดยสารนับพันแต่ความสุขอยู่ที่การได้พบความจริงใจที่ส่งต่อจากหัวใจหนึ่งไปสู่อีกหัวใจหนึ่งในคืนสุดท้ายก่อนเดินทางกลับเธอเขียนบรรทัดสุดท้ายลงในบันทึกด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอว่าประเทศไทยสอนฉันให้รู้จักร้องไห้อย่างมีความสุขและเธอสาบานกับตัวเองว่าเธอจะกลับมาที่นี่อีกครั้งไม่ใช่ในฐานะแอร์โฮสเตสที่ผ่านการเดินทางมามากมายแต่ในฐานะผู้หญิงธรรมดาที่อยากกลับมาหาความอบอุ่นจากรอยยิ้มเล็กๆที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงตั้งแต่วันแรกที่มาถึงรุ่งเช้าวันเดินทางกลับรัสเซียเธอลุกขึ้นจากเตียงด้วยหัวใจที่หนักอึ้งไม่ใช่เพราะความเหนื่อยล้าแต่เพราะความรู้สึกผูกพันที่เกิดขึ้นอย่างลึกซึ้งต่อดินแดนที่เธอเพิ่งได้สัมผัสเป็นครั้งแรกเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีจากแสงรุ่งอรุณผู้คนบนถนนกำลังเคลื่อนไหวตามวิถีชีวิตประจำวันรอยยิ้มที่เธอได้รับในตลาดเสียงหัวเราะของเด็กนักเรียนและแววตาของแม่บ้านที่สนามบินล้วนย้อนกลับเข้ามาในหัวใจของเธอราวกับภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำไม่รู้จบเธอเก็บกระเป๋าเช่าทุกชิ้นเสื้อผ้าและของฝากที่เธอซื้อกลับไปกลายเป็นสัญลักษณ์แทนเรื่องราวเล็กๆที่เธออยากเก็บไว้เธอหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดดูหน้าสุดท้ายที่เธอเขียนเมื่อคืนก่อนประโยคสั้นๆว่าประเทศไทยสอนฉันให้รู้จักร้องไห้อย่างมีความสุขยังคงสะกดหัวใจของเธอให้สั่นไหวเธอปิดสมุดลงอย่างเบามือแล้วเดินออกจากห้องพักด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย เมื่อถึงสนามบินบรรยากาศคราวนี้แตกต่างจากวันแรกอย่างสิ้นเชิงครั้งนั้นเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความไม่แน่ใจแต่วันนี้เธอกลับเดินไปพร้อมความอบอุ่นและความมั่นใจเธอเดินผ่านโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้โดยสารมากมายและทันใดนั้นเธอก็มองเห็นแม่บ้านคนเดิมที่กำลังทำความสะอาดอยู่ตรงมุมหนึ่งหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทันทีเหมือนโชคชะตาจัดเตรียมให้ เธอหยุดเดินและก้าวเข้าไปหาแม่บ้านคนนั้นครั้งนี้เธอไม่เพียงยกมือไหว้แต่ยังยื่นถุงเล็กๆที่เธอเตรียมไว้ภายในมีของฝากจากรัสเซียเล็กน้อยเธอยิ้มและพูดภาษาไทยช้าๆว่าขอบคุณมากค่ะแม่บ้านเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจแต่ก็รับถุงไว้พร้อมรอยยิ้มที่กว้างกว่าเดิมน้ำตาของทั้งสองฝ่ายเอ่อคลอขึ้นมาพร้อมกันโดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆผู้คนรอบข้างบางคนหยุดมองภาพนั้นแต่สำหรับเธอโลกทั้งใบเหมือนหยุดเคลื่อนไหวเธอรู้สึกว่าช่วงเวลาสั้นๆนี้คือของขวัญล้ำค่าที่ชีวิตมอบให้เธอไม่ได้มีความหรูหราหรือการต้อนรับพิเศษใดๆแต่เป็นความจริงใจที่ออกมาจากหัวใจที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่กลับเชื่อมถึงกันได้อย่างลึกซึ้งเมื่อเดินเข้าสู่เกตเพื่อขึ้นเครื่องเธอหันกลับไปมองสนามบินอีกครั้งรอยยิ้มของแม่บ้านยังคงติดตรึงในหัวใจของเธอเธอเข้าใจแล้วว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงหน้าที่การงานหรือการค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆแต่คือการค้นพบความหมายของความเป็นมนุษย์และการเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเรียบง่ายกว่าที่คิดเธอนั่งลงบนที่นั่งในเครื่องบินหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเขียนบรรทัดสุดท้ายก่อนที่เครื่องจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลเพื่อหาสิ่งยิ่งใหญ่เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่อาจซ่อนอยู่ในรอยยิ้มเล็กๆของใครบางคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอปิดสมุดลงยกสายตาขึ้นไปมองท้องฟ้ากว้างใหญ่ที่ค่อยๆเปิดออกตรงหน้าในหัวใจของเธอเต็มไปด้วยคำสัญญาเงียบๆว่าเธอจะกลับมาที่นี่อีกครั้งเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นเครื่องบินค่อยๆทะยานขึ้นเหนือพื้นดินเธอหลับตาลงพร้อมรอยยิ้มและน้ำตาอุ่นๆไหลออกมาอีกครั้งแต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าโศกหากแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขและความซาบซึ้งที่เธอจะจดจำไปชั่วชีวิตระหว่างที่เครื่องบินกำลังทะยานสูงขึ้นเหนือกรุงเทพมหานครเธอมองลงไปเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นยาวคดเคี้ยวเหมือนริบบิ้นสีเงินที่ทอดตัวผ่านเมืองใหญ่แสงอาทิตย์ยามเช้าสะท้อนจากหลังคาบ้านเรือนและตึกสูงทำให้ทุกอย่างดูเหมือนภาพวาดที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในหัวใจความเหนื่อยล้าที่สะสมจากการทำงานตลอดหลายปีเหมือนถูกชำระล้างออกไปทีละน้อยแทนที่ด้วยความอิ่มเอมและความอ่อนโยนเธอหวนคิดถึงวันแรกที่ก้าวเข้าสนามบินสุวรรณภูมิภาพแม่บ้านคนนั้นยังคงชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่นาทีที่ผ่านมาและเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เธอไม่อาจลืมได้แม้จะเดินทางไปหลายประเทศหลายเมือง ค่ำคืนผ่านไปอย่างสงบเธอเริ่มคุ้นชินกับอากาศอุ่นและบรรยากาศของเมืองไทยที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาในวันถัดมาเธอตัดสินใจนั่งรถออกไปนอกเมืองเพื่อสัมผัสวิถีชีวิตที่แตกต่างจากกรุงเทพมหานครรถบัสเคลื่อนไปตามถนนสายยาวที่สองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งนาและต้นตาลสูงเรียงรายภาพเหล่านี้ทำให้เธอคิดถึงบ้านเกิดของตนเองที่มีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่แต่ก็ยังแตกต่างกันด้วยกลิ่นอายและความรู้สึก เธอหยุดที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งมีตลาดนัดชุมชนผู้คนในหมู่บ้านยิ้มทักทายและบางคนก็ตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นเธอที่เป็นชาวต่างชาติแต่กลับไม่มีใครปฏิเสธที่จะช่วยเหลือพวกเขาพูดคุยกับเธอด้วยภาษาท้องถิ่นและท่าทางง่ายๆมีคุณยายคนหนึ่งยื่นข้าวเหนียวร้อนๆห่อใบตองมาให้พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นเธอรับไว้ด้วยความซาบซึ้งและพยายามกล่าวคำว่าขอบคุณคำที่เธอหัดพูดมาตั้งแต่คืนก่อนแม้ออกเสียงไม่ชัดแต่คุณยายก็หัวเราะเบาๆอย่างเอ็นดูเธอนั่งกินข้าวเหนียวกับไก่ย่างที่ซื้อมาจากตลาดริมถนนรสชาติเรียบง่ายแต่กลับทำให้เธอน้ำตาซึมอีกครั้งมันไม่ใช่เพียงอาหารแต่คือความรู้สึกที่ถูกห่อหุ้มด้วยน้ำใจของผู้คนที่ไม่มีแม้กระทั่งการคาดหวังสิ่งใดตอบแทนเธอเริ่มตระหนักว่าแท้จริงแล้วความสุขคือการได้รับและการให้ที่บริสุทธิ์โดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำใดๆหลังจากใช้เวลาหลายวันในประเทศไทยเธอได้เดินทางไปทั้งวัดโบราณริมแม่น้ำตลาดน้ำที่เต็มไปด้วยสีสันและหมู่บ้านชาวนาเล็กๆทุกที่ทุกแห่งต่างมอบเรื่องราวเล็กๆที่ทำให้หัวใจของเธออ่อนโยนลงเรื่อยๆเมื่อกลับมาที่โรงแรมในคืนสุดท้ายของการเดินทางเธอนั่งมองสมุดบันทึกที่ตอนนี้เต็มไปด้วยถ้อยคำและภาพวาดเล็กๆที่เธอวาดด้วยมือเพื่อเก็บความทรงจำเธอนึกถึงแม่บ้านที่สนามบินอีกครั้งภาพนั้นยังคงชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานและเธอเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในทริปครั้งนี้ล้วนเริ่มต้นจากรอยยิ้มเล็กๆที่สนามบินนั่นเองหากวันนั้นเธอไม่หยุดมองหากเธอไม่ยกมือไหว้ตอบกลับเธอคงไม่ได้รับบทเรียนสำคัญในชีวิตว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเดินทางรอบโลกหรือการรับใช้ผู้โดยสารนับพันแต่ความสุขอยู่ที่การได้พบความจริงใจที่ส่งต่อจากหัวใจหนึ่งไปสู่อีกหัวใจหนึ่ง ในคืนสุดท้ายก่อนเดินทางกลับเธอเขียนบรรทัดสุดท้ายลงในบันทึกด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอว่าประเทศไทยสอนฉันให้รู้จักร้องไห้อย่างมีความสุขและเธอสาบานกับตัวเองว่าเธอจะกลับมาที่นี่อีกครั้งไม่ใช่ในฐานะแอร์โฮสเตสที่ผ่านการเดินทางมามากมายแต่ในฐานะผู้หญิงธรรมดาที่อยากกลับมาหาความอบอุ่นจากรอยยิ้มเล็กๆที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงตั้งแต่วันแรกที่มาถึง รุ่งเช้าวันเดินทางกลับรัสเซียเธอลุกขึ้นจากเตียงด้วยหัวใจที่หนักอึ้งไม่ใช่เพราะความเหนื่อยล้าแต่เพราะความรู้สึกผูกพันที่เกิดขึ้นอย่างลึกซึ้งต่อดินแดนที่เธอเพิ่งได้สัมผัสเป็นครั้งแรกเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีจากแสงรุ่งอรุณผู้คนบนถนนกำลังเคลื่อนไหวตามวิถีชีวิตประจำวันรอยยิ้มที่เธอได้รับในตลาดเสียงหัวเราะของเด็กนักเรียนและแววตาของแม่บ้านที่สนามบินล้วนย้อนกลับเข้ามาในหัวใจของเธอราวกับภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำไม่รู้จบเธอเก็บกระเป๋าเช่าทุกชิ้นเสื้อผ้าและของฝากที่เธอซื้อกลับไปกลายเป็นสัญลักษณ์แทนเรื่องราวเล็กๆที่เธออยากเก็บไว้เธอหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดดูหน้าสุดท้ายที่เธอเขียนเมื่อคืนก่อนประโยคสั้นๆว่าประเทศไทยสอนฉันให้รู้จักร้องไห้อย่างมีความสุขยังคงสะกดหัวใจของเธอให้สั่นไหวเธอปิดสมุดลงอย่างเบามือแล้วเดินออกจากห้องพักด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย เมื่อถึงสนามบินบรรยากาศคราวนี้แตกต่างจากวันแรกอย่างสิ้นเชิงครั้งนั้นเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความไม่แน่ใจแต่วันนี้เธอกลับเดินไปพร้อมความอบอุ่นและความมั่นใจเธอเดินผ่านโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้โดยสารมากมายและทันใดนั้นเธอก็มองเห็นแม่บ้านคนเดิมที่กำลังทำความสะอาดอยู่ตรงมุมหนึ่งหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทันทีเหมือนโชคชะตาจัดเตรียมให้ เธอหยุดเดินและก้าวเข้าไปหาแม่บ้านคนนั้นครั้งนี้เธอไม่เพียงยกมือไหว้แต่ยังยื่นถุงเล็กๆที่เธอเตรียมไว้ภายในมีของฝากจากรัสเซียเล็กน้อยเธอยิ้มและพูดภาษาไทยช้าๆว่าขอบคุณมากค่ะแม่บ้านเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจแต่ก็รับถุงไว้พร้อมรอยยิ้มที่กว้างกว่าเดิมน้ำตาของทั้งสองฝ่ายเอ่อคลอขึ้นมาพร้อมกันโดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆผู้คนรอบข้างบางคนหยุดมองภาพนั้นแต่สำหรับเธอโลกทั้งใบเหมือนหยุดเคลื่อนไหวเธอรู้สึกว่าช่วงเวลาสั้นๆนี้คือของขวัญล้ำค่าที่ชีวิตมอบให้เธอไม่ได้มีความหรูหราหรือการต้อนรับพิเศษใดๆแต่เป็นความจริงใจที่ออกมาจากหัวใจที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่กลับเชื่อมถึงกันได้อย่างลึกซึ้งเมื่อเดินเข้าสู่เกตเพื่อขึ้นเครื่องเธอหันกลับไปมองสนามบินอีกครั้งรอยยิ้มของแม่บ้านยังคงติดตรึงในหัวใจของเธอเธอเข้าใจแล้วว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงหน้าที่การงานหรือการค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆแต่คือการค้นพบความหมายของความเป็นมนุษย์และการเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเรียบง่ายกว่าที่คิดเธอนั่งลงบนที่นั่งในเครื่องบินหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเขียนบรรทัดสุดท้ายก่อนที่เครื่องจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลเพื่อหาสิ่งยิ่งใหญ่เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่อาจซ่อนอยู่ในรอยยิ้มเล็กๆของใครบางคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเธอปิดสมุดลงยกสายตาขึ้นไปมองท้องฟ้ากว้างใหญ่ที่ค่อยๆเปิดออกตรงหน้าในหัวใจของเธอเต็มไปด้วยคำสัญญาเงียบๆว่าเธอจะกลับมาที่นี่อีกครั้งเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นเครื่องบินค่อยๆทะยานขึ้นเหนือพื้นดินเธอหลับตาลงพร้อมรอยยิ้มและน้ำตาอุ่นๆไหลออกมาอีกครั้งแต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าโศกหากแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขและความซาบซึ้งที่เธอจะจดจำไปชั่วชีวิตระหว่างที่เครื่องบินกำลังทะยานสูงขึ้นเหนือกรุงเทพมหานครเธอมองลงไปเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นยาวคดเคี้ยวเหมือนริบบิ้นสีเงินที่ทอดตัวผ่านเมืองใหญ่แสงอาทิตย์ยามเช้าสะท้อนจากหลังคาบ้านเรือนและตึกสูงทำให้ทุกอย่างดูเหมือนภาพวาดที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในหัวใจความเหนื่อยล้าที่สะสมจากการทำงานตลอดหลายปีเหมือนถูกชำระล้างออกไปทีละน้อยแทนที่ด้วยความอิ่มเอมและความอ่อนโยนเธอหวนคิดถึงวันแรกที่ก้าวเข้าสนามบินสุวรรณภูมิภาพแม่บ้านคนนั้นยังคงชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่นาทีที่ผ่านมาและเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เธอไม่อาจลืมได้แม้จะเดินทางไปหลายประเทศหลายเมืองแต่ไม่มีที่ใดที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้กลับไปสู่ความจริงของหัวใจเท่าที่นี่ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มและสายตาที่จริงใจเธอเหมือนเด็กที่กลับมาเชื่อในความบริสุทธิ์ของมนุษย์อีกครั้ง ขณะที่เครื่องบินค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นเธอหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กออกมาจากกระเป๋าเธอเปิดไปยังหน้าสุดท้ายและเริ่มเขียนต่อน้ำเสียงในหัวใจของเธอเรียบง่ายแต่หนักแน่นฉันเดินทางมาที่นี่ในฐานะแอร์โฮสเตสผู้มากประสบการณ์แต่กลับได้กลับไปในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียนรู้ความหมายของการมีชีวิตจริงๆความสุขไม่ได้อยู่ที่การบินไปทั่วโลกหรือการได้พักในโรงแรมหรูหราแต่มันอยู่ในรอยยิ้มและความกรุณาที่เราได้รับและส่งต่อให้กันเธอวางปากกาลงและหันไปมองผู้โดยสารที่นั่งข้างๆเป็นหญิงชาวไทยที่กำลังอุ้มลูกเล็กเธอยิ้มให้และหญิงคนนั้นก็ยิ้มตอบกลับอย่างเป็นธรรมชาติรอยยิ้มเล็กๆที่ยืนยันสิ่งที่เธอเพิ่งเขียนในบันทึกทุกอย่างเชื่อมโยงกันเหมือนเส้นด้ายที่ถักทอเป็นผืนผ้าแห่งความทรงจำ เมื่อเครื่องบินเข้าสู่ระดับการบินที่มั่นคงพนักงานต้อนรับบนเครื่องเริ่มให้บริการแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้สวมบทบาทแอร์โฮสเตสเธอเป็นเพียงผู้โดยสารที่นั่งเงียบๆและเฝ้ามองการทำงานของเพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยสายตาที่ต่างไปเธอเข้าใจแล้วว่าการบริการไม่ใช่เพียงหน้าที่แต่คือการส่งต่อความอบอุ่นเล็กๆที่อาจเปลี่ยนหัวใจของใครบางคนไปตลอดกาลเหมือนที่เธอเองเคยได้รับเวลาผ่านไปเครื่องบินลอยอยู่ท่ามกลางก้อนเมฆขาวโอบล้อมรอบท้องฟ้ากว้างใหญ่เธอหลับตาลงอีกครั้งเสียงหัวเราะของเด็กนักเรียนในตลาดเสียงสวดมนต์แผ่วเบาในวัดเก่าแก่กลิ่นหอมของมะม่วงสุกและภาพแม่บ้านก้มหน้าทำงานยังคงดังและชัดเจนในหัวใจทั้งหมดกลายเป็นเพลงแห่งชีวิตที่เธออยากฟังซ้ำไปตลอดกาลก่อนจะหลับไปเธอพร่ำคำพูดเบาๆกับตัวเองประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศที่ฉันมาเยือนแต่เป็นบ้านอีกหลังที่สอนฉันให้รักมนุษย์และรักชีวิตเธอหลับไปพร้อมรอยยิ้มบางเบาน้ำตาแห่งความสุขยังคงซึมอยู่ตรงหางตาและในห้วงฝันของเธอมีแต่รอยยิ้มเล็กๆที่เธอสัญญากับตัวเองว่าจะกลับไปหามันอีกครั้งไม่ว่าจะนานเท่าใดก็ตามเมื่อเครื่องบินยังคงลอยอยู่เหนือชั้นเมฆเธอเอนศีรษะพิงเบาะแล้วหลับตาลงปล่อยให้ความทรงจำจากวันที่ผ่านมาไหลย้อนกลับมาอย่างต่อเนื่องเสียงหัวเราะของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดรอยยิ้มที่เปื้อนใบหน้าของคุณยายที่ยื่นข้าวเหนียวให้การได้เห็นเด็กนักเรียนช่วยเพื่อนที่พิการเดินไปโรงเรียนภาพพระสงฆ์ที่นั่งสงบนิ่งในวัดเก่าแก่และเหนือสิ่งอื่นใดคือภาพแม่บ้านที่สนามบินซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างความทรงจำทั้งหมดนั้นหมุนเวียนในหัวใจจนแทบจะแยกไม่ออกว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือหลังทุกภาพทุกเสียงทุกความรู้สึกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เธอไม่เคยคิดว่าประเทศที่อยู่ห่างไกลจากบ้านเกิดหลายพันกิโลเมตรจะสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตของเธอได้ลึกซึ้งเพียงนี้เธอเคยคิดว่าความสุขคือการได้เดินทางรอบโลกพักในโรงแรมหรูหราหรือได้สัมผัสกับสิ่งที่หายากแต่แท้จริงแล้วความสุขที่แท้จริงกลับซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายและความจริงใจของผู้คนที่เธอพบเจอในที่แห่งนี้เธอเปิดสมุดบันทึกอีกครั้งมือสั่นเล็กน้อยเพราะความรู้สึกที่เอ่อท้นอยู่ภายในเธอเขียนข้อความยาวต่อเนื่องโดยไม่หยุดคิดรอยยิ้มหนึ่งสามารถเปลี่ยนทั้งหัวใจได้และความเมตตาเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้โลกทั้งใบดูสว่างไสวประเทศไทยได้มอบรอยยิ้มและน้ำใจให้ฉันจนฉันรู้สึกเหมือนเกิดใหม่ เธอวางปากกาลงช้าๆแล้วหันไปมองท้องฟ้านอกหน้าต่างเครื่องบินที่ค่อยๆกลายเป็นสีทองจากแสงอาทิตย์ยามเช้าที่สาดส่องทะลุก้อนเมฆเข้ามาเธอเผลอหลุดยิ้มทั้งที่ยังมีน้ำตาคลออยู่ตรงหางตาเป็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของแอร์โฮสเตสผู้มากประสบการณ์ที่ต้องฝืนแสดงให้ผู้โดยสารเห็นแต่เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากความจริงใจล้วนๆเธอคิดถึงแม่บ้านคนนั้นอีกครั้งและเธอเข้าใจแล้วว่าทำไมวันนั้นน้ำตาถึงเอ่อออกมาโดยไม่รู้ตัวเพราะในรอยยิ้มของแม่บ้านเธอได้เห็นความจริงของมนุษย์ที่เรียบง่ายที่สุดและซื่อสัตย์ที่สุดรอยยิ้มที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อหวังสิ่งใดตอบแทนแต่เป็นรอยยิ้มที่เกิดขึ้นจากหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา เครื่องบินแล่นไปบนท้องฟ้าอย่างมั่นคงผู้โดยสารรอบตัวเธอเริ่มหลับบ้างเริ่มอ่านหนังสือบ้างแต่สำหรับเธอเวลาราวกับหยุดนิ่งเธอจมอยู่กับความรู้สึกที่ไม่อยากให้หายไปเธอสัญญากับตัวเองว่าจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในวันที่เธอพร้อมไม่ใช่เพื่อการทำงานแต่เพื่อกลับมาใช้ชีวิตอย่างแท้จริงเพื่อกลับมานั่งหัวเราะกับแม่ค้าในตลาดเพื่อกลับไปฟังเสียงสวดมนต์ยามเช้าและเพื่อกลับไปยกมือไหว้แม่บ้านที่สนามบินอีกครั้ง ก่อนที่เธอจะปิดสมุดบันทึกเธอเขียนบรรทัดสุดท้ายด้วยลายมือที่มั่นคงชีวิตสอนให้ฉันบินไปไกลแต่ประเทศไทยสอนให้ฉันหยุดและมองเห็นหัวใจเธอยิ้มออกมาอีกครั้งพร้อมน้ำตาที่เอ่อคลอเป็นครั้งสุดท้ายและหลับตาลงอย่างสงบในใจของเธอเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนที่บอกเพียงว่าเธอได้ค้นพบบ้านอีกแห่งหนึ่งแล้วแม้จะอยู่ห่างไกลแต่จะอยู่ในหัวใจของเธอตลอดไป เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อเสียงกัปตันประกาศว่าเครื่องบินกำลังจะเข้าสู่น่านฟ้ารัสเซียอากาศในห้องโดยสารเย็นสบายแต่ในใจของเธอกลับร้อนรุ่มไปด้วยความรู้สึกมากมายที่ยังไม่ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเธอหันไปมองผู้โดยสารรอบๆบางคนกำลังนอนหลับบางคนกำลังพลิกหนังสืออ่านและบางคนก็กำลังดูหนังบนหน้าจอส่วนตัวแต่สำหรับเธอแล้วความคิดยังวงเวียนอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนยังไม่ได้ออกจากที่นั่นเลย เธอมองไปนอกหน้าต่างอีกครั้งท้องฟ้ากว้างใหญ่เบื้องล่างคือทะเลกว้างสุดสายตาเธอรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ระหว่างสองโลกโลกเก่าที่เธอคุ้นเคยกับโลกใหม่ที่เพิ่งเปิดประตูต้อนรับเธอไม่กี่วันก่อนหน้านี้ภาพรอยยิ้มของแม่บ้านไทยยังคงชัดเจนเหมือนสลักอยู่ในใจภาพเด็กๆที่ช่วยเหลือกันในตลาดยังคงอบอุ่นเหมือนเพิ่งเห็นเมื่อครู่ภาพพระสงฆ์ในวัดยังคงทำให้เธอสงบทุกครั้งที่คิดถึงและภาพคุณยายที่ยื่นข้าวเหนียวให้ยังคงเป็นรสชาติที่หวานที่สุดในชีวิตเธอเริ่มคิดถึงบ้านเกิดของเธอเมืองรัสเซียที่เธอเคยภาคภูมิใจว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางการบินอันยาวนานแต่ตอนนี้เธอรู้สึกว่าความเหนื่อยล้าทั้งหมดที่สะสมมาหลายปีค่อยๆเผยตัวออกมามันไม่ใช่เพราะงานหนักเพียงอย่างเดียวแต่มันเป็นเพราะหัวใจที่เธอลืมเติมเต็มเธอใช้ชีวิตเพื่อผู้โดยสารนับพันแต่กลับลืมดูแลความรู้สึกของตนเองเธอยิ้มให้ใครต่อใครบนเครื่องบินแต่กลับไม่เคยยิ้มจากใจจริงเหมือนที่เธอทำในวันที่พบแม่บ้านที่สนามบินไทย เธอหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กขึ้นมาอีกครั้งแม้จะเหลือเพียงไม่กี่หน้าสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเขียนต่อข้อความที่ยาวและเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายฉันจะกลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้งไม่ใช่ในฐานะแอร์โฮสเตสแต่ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากใช้ชีวิตช้าๆอยากยิ้มตอบทุกคนอย่างจริงใจอยากนั่งฟังเสียงลมพัดผ่านต้นตาลและอยากเรียนรู้ว่าการเป็นมนุษย์ที่แท้จริงหมายถึงอะไร หลายเดือนต่อมาเธอใช้สิทธิ์วันหยุดยาวที่สะสมไว้เธอจองตั๋วกลับประเทศไทยไม่ใช่ในฐานะลูกเรือแต่ในฐานะนักเดินทางธรรมดาคนหนึ่งที่อยากเดินช้าๆอยากใช้ชีวิตอย่างที่ใจเรียกร้องในวันที่ก้าวลงจากเครื่องบินที่กรุงเทพอีกครั้งหัวใจเธอสั่นแรงจนแทบหยุดเต้นกลิ่นอากาศชื้นอุ่นอบอวลเข้ามาในจมูกเสียงพูดภาษาไทยดังรอบตัวและทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เธอยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อเดินเข้าสู่โถงสนามบินภาพแม่บ้านชุดเดิมๆไม่ปรากฏอีกแล้วแต่เธอรู้สึกได้ว่ารอยยิ้มในวันนั้นยังอยู่ตรงนี้อยู่ในอากาศที่เธอหายใจอยู่ในผู้คนที่เดินผ่านและอยู่ในหัวใจของเธอเองเธอก้าวไปช้าๆหยุดยืนตรงมุมเดิมที่ครั้งหนึ่งเคยได้พบแม่บ้านคนนั้นหลับตาลงแล้วก้มศีรษะเล็กน้อยราวกับกล่าวคำขอบคุณในความเงียบงันจากนั้นเธอเดินออกไปสู่เมืองกรุงเทพอีกครั้งด้วยหัวใจที่พร้อมเปิดรับทุกสิ่งไม่ใช่เพียงเพื่อการท่องเที่ยวแต่เพื่อการเรียนรู้ชีวิตอย่างแท้จริงทุกย่างก้าวบนถนนทุกเสียงหัวเราะในตลาดทุกรอยยิ้มจากคนแปลกหน้าทำให้เธอรู้ว่าเธอตัดสินใจถูกแล้วการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเดินทางแต่คือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต เธอเดินออกจากสนามบินกรุงเทพไปอย่างเชื่องช้าอากาศอบอุ่นชื้นทำให้เธอหายใจเต็มปอดความรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่มาเยือนผุดขึ้นมาในใจอีกครั้งทุกก้าวที่เดินออกไปเหมือนเป็นการย้อนเวลาไปหาวันที่เธอยืนร้องไห้ต่อหน้าแม่บ้านคนนั้นเธอยกมือขึ้นแต่หัวใจของตนเองเบาๆเหมือนจะยืนยันกับตัวเองว่าเธอไม่ได้ฝันไปนี่คือความจริงที่เธอกำลังสัมผัสอยู่ รถแท็กซี่สีสดเรียงรายอยู่ด้านนอกคนขับหลายคนตะโกนเรียกลูกค้าแต่เธอกลับเลือกที่จะยืนมองอยู่ครู่หนึ่งเธออยากดูดซับบรรยากาศทุกอย่างให้ได้มากที่สุดเธอสูดกลิ่นควันรถผสมกลิ่นอาหารริมทางที่ลอยมาตามลมกลิ่นเครื่องเทศรุนแรงแต่ก็ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเธอคิดถึงวันที่เธอเดินผ่านตลาดเล็กๆและแม่ค้าส่งรอยยิ้มให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนความรู้สึกนั้นทำให้เธอรู้ว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงจุดหมายท่องเที่ยวแต่คือบ้านอีกแห่งที่เธอเพิ่งค้นพบเธอขึ้นแท็กซี่คันหนึ่งบอกชื่อโรงแรมเล็กๆที่ตั้งใจจะพักและมองออกไปนอกหน้าต่างรถขณะวิ่งผ่านถนนใหญ่เสียงแตรดังเป็นระยะๆแต่แทนที่จะรำคาญเธอกลับรู้สึกว่านี่คือเสียงดนตรีที่บรรเลงต้อนรับเธอภาพผู้คนเดินข้ามถนนเสียงหัวเราะของเด็กๆที่โรงเรียนริมทางและร้านค้าข้างถนนที่เต็มไปด้วยสีสันทั้งหมดนี้ทำให้เธอนั่งยิ้มอย่างเงียบๆวันต่อมาเธอออกเดินทางไปยังย่านชุมชนเก่าในกรุงเทพที่เธอเคยเห็นเพียงผ่านผ่านคราวที่แล้วคราวนี้เธอตั้งใจจะใช้เวลาอยู่ที่นี่นานขึ้นเธอเดินผ่านบ้านไม้เก่าๆที่ยังคงตั้งอยู่ริมคลองเสียงน้ำไหลกระทบตลิ่งเบาๆทำให้เธอรู้สึกสงบเธอหยุดยืนคุยกับคุณยายที่กำลังนั่งสานตะกร้าแม้จะสื่อสารกันได้เพียงไม่กี่คำแต่สายตาและรอยยิ้มก็เพียงพอที่จะเชื่อมใจเธอเข้าไว้ด้วยกัน เธอจดบันทึกทุกสิ่งลงในสมุดเล่มเล็กเหมือนเคยแต่คราวนี้ถ้อยคำที่เธอเขียนเต็มไปด้วยความสุขมากกว่าความเศร้าเธอเขียนว่าฉันอยากอยู่ที่นี่นานๆฉันอยากเรียนรู้ภาษาไทยอยากลองทำอาหารไทยอยากใช้ชีวิตอย่างคนไทยธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่ในฐานะนักท่องเที่ยวหรือแอร์โฮสเตสที่ต้องเร่งรีบหลายวันผ่านไปเธอเริ่มคุ้นเคยกับผู้คนรอบข้างเด็กๆในชุมชนเริ่มเรียกเธอด้วยชื่อเล่นที่พวกเขาตั้งให้แม่ค้าริมถนนเริ่มจำหน้าเธอได้และยื่นของกินเล็กๆให้อย่างเอ็นดูเธอรู้สึกเหมือนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่โดยไม่รู้ตัวภาพชีวิตเหล่านี้ทำให้เธอเชื่อมั่นมากขึ้นว่าการตัดสินใจกลับมาคือการเลือกที่ถูกต้อง คืนหนึ่งเธอนั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยามองไฟระยิบระยับสะท้อนผิวน้ำลมเย็นพัดผ่านเบาๆเธอหยิบสมุดบันทึกออกมาเปิดไปยังหน้าที่เขียนสัญญากับตัวเองว่าเธอจะกลับมาและวันนี้เธอก็ได้ทำตามสัญญาแล้วเธอเขียนต่อด้วยถ้อยคำเรียบง่ายว่าชีวิตไม่ใช่การบินไปทั่วโลกเพียงอย่างเดียวแต่คือการหาที่ที่หัวใจหยุดพักได้และสำหรับฉันประเทศไทยคือที่แห่งนั้นเธอปิดสมุดลงยกหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวรอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าอย่างเป็นธรรมชาติครั้งนี้ไม่ใช่รอยยิ้มเพื่อหน้าที่แต่เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากหัวใจอย่างแท้จริงและเธอรู้ทันทีว่าการเดินทางของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้นใหม่ในเส้นทางที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน หลังจากที่เธอได้กลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้งในฐานะนักเดินทางธรรมดาไม่ใช่แอร์โฮสเตสที่ต้องเร่งรีบตามตารางบินทุกวันของเธอจึงเหมือนเป็นของขวัญที่ทำให้หัวใจได้พักผ่อนจริงๆเธอตื่นเช้ามาด้วยเสียงนกร้องไม่ใช่เสียงนาฬิกาปลุกเธอเดินเล่นในตลาดสดเล็กๆได้ฟังเสียงคนขายคุยกันด้วยสำเนียงที่เธอฟังไม่เข้าใจทั้งหมดแต่กลับอบอุ่นจนรู้สึกเหมือน
ได้อยู่บ้าน
วันที่เธอตัดสินใจไปเยี่ยมสนามบินอีกครั้งก็เพื่อยืนยันจุดเดิมที่ครั้งหนึ่งเคยได้พบแม่บ้านไทยที่ทำให้เธอร้องไห้ในวันนั้นเมื่อเดินผ่านประตูทางเข้าความทรงจำเก่าก็หลั่งไหลกลับมาเธอหยุดอยู่ตรงมุมหนึ่งหลับตาและยกมือขึ้นพนมเบาๆราวกับกล่าวคำขอบคุณในความเงียบงันแม้แม่บ้านคนนั้นจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วแต่เธอรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ยังโอบกอดหัวใจเธออยู่ จากนั้นเธอเลือกที่จะออกเดินทางไปยังต่างจังหวัดเธอขึ้นรถไฟชานเมืองนั่งมองทุ่งนาและภูเขาที่ทอดยาวสุดสายตาลมอุ่นพัดเข้ามาทางหน้าต่างเธอเห็นเด็กๆโบกมือให้จากชานชาลาเล็กๆและเธอก็โบกมือกลับด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุขความสุขแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นในห้องโดยสารหรูหราของสายการบินระดับโลกมันเป็นความสุขที่เรียบง่ายและแท้จริงในหมู่บ้านเล็กๆที่เธอไปพักเธอได้รู้จักครอบครัวหนึ่งที่ต้อนรับเธอเหมือนญาติพวกเขาสอนเธอหุงข้าวเหนียวสอนผูกดอกไม้ไหว้พระและยังพาเธอไปนั่งริมทุ่งดูพระอาทิตย์ตกแม่เฒ่าของบ้านนั้นเอ่ยกับเธอด้วยภาษาไทยช้าๆว่าที่นี่บ้านของเธอด้วยถึงแม้เธอจะไม่เข้าใจทุกคำแต่สายตาและรอยยิ้มก็เพียงพอที่จะทำให้เธอร้องไห้อีกครั้งน้ำตาคราวนี้เต็มไปด้วยความตื้นตันใจและการยอมรับว่าหัวใจของเธอได้พบที่พักพิงแล้วหลายสัปดาห์ผ่านไปเธอเขียนบันทึกทุกวันในสมุดเล่มเล็กที่กลายเป็นเพื่อนคู่ใจเนื้อหาที่เคยเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความโดดเดี่ยวบัดนี้ถูกแทนที่ด้วยเรื่องราวของมิตรภาพรอยยิ้มและความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตเธอเขียนว่าฉันไม่เคยคิดว่าความสุขจะเรียบง่ายขนาดนี้ไม่ใช่การบินข้ามฟ้าหรือการพักโรงแรมหรูแต่คือการนั่งข้างคนแปลกหน้าที่กลายเป็นเพื่อนการหัวเราะโดยไม่ต้องใช้ภาษาและการได้ยิ้มอย่างจริงใจทุกเช้า